มาแล้วอสังหาริมทรัพย์100 ล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์ลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ที่บ้านดงผักขาครับตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีในที่2 ไร่ 12 ตารางวาครับเป็นพื้นที่แปลงนี้ทั้งหมดเลยครับผมก่อนของเฮาทำการปักหมุดรางวัดนะครับผมมีหมุดมีอย่างชัดเจนครับนี่ มุมนี้นะครับผมจากมุมด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ ไปถึงจุดน้ำไฟเข้าถึงครับผม34 เมตรนะครับมาดูด้านในครับเหมาะจังไดพื้นที่โซนนี้เหมาะยังไง มาดูนี่ครับถนนลาดยางไม่เอี่ยม พร้อมเสิร์ฟตอนพี่น้องป้องปลายครับ34 เมตรนะครับมาดูครับ มาดูเลย34 เมตร น้ำนะครับไปเขาถึงครับนี่ดูเลย กว้าง34 เมตรครับมาดูครับจากจุดนั้นที่ หนองทรายเราอยู่ครับผมจากจุดนั้นมาเลยมาถึงนี่34 เมตรนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านในครับอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้สวยยังไง นี่ ลึกยาวมาก2 ไร่ 12 ตารางวาครับ นี่ กายภาพโดยรวมครับ สุดยอด นี่ครับ ทำการรังวัดสอบเขตนะครับ นี่แหละครับ เป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดครับจะเห็น เอาได้ทำการ วางทอปักหมุดไว้นะครับในนู้น นี่คือรายละเอียด โซนนี้จะเป็นโซนหน้านะครับโซนนั้นเป็นโซนปลูกบ้านปลูก สวน นี่ สวยครับ ปักหมุดแน่ มีหมุดมีท่อชัดเจนครับ ลักหมุดเนี่ยหมุดด้านในนะครับ ซูป35 เมตรอันนี้ครับ นี่ มีหมุดมีท่อชัดเจนครับ นี่ ไปถึงจุดนู้นครับเป็นที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะครับผม มีโอกาสมาเลือกหาเลือกชมอสังหาริมทรัพย์ของทีมงานทนายรัชชานนท์2 ไร่ 12 ตารางวาครับ พาไปดูนะ โซนนี้เป็นโซนการปลูกเมืองปลูกเฮียน โอ้ ว้าว โอ้ นี่ครับเป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดครับมีโอกาส มาเลือกหาเลือกชม อสังหา
นี่นะครับผมโซนนี้นะครับจะเป็นโซนปลูกบ้านนะครับทำโคกหนองนาโซนด้านหลังครับไปดูด้านในครับ โซนด้านหลังก็จะเป็นเกี่ยวกับทำห้างครับ ทำนาได้2 ครั้งนะครับ